มหัศจรรย์หินเทินกันนะครับ อยู่ที่ทุ่งหินเทิน
ซ้อนกันอยู่หลายแห่งหลายรูปแบบ และ กระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณ
ตั้งอยู่นะครับไม่ยอมที่จะหล่นลงมาเลยครับ มหัศจรรย์ทางธรรมชาติ นี่ครับตั้งอยู่แบบนี้เลยครับ อันนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะครับ เขาเรียกว่าหินเทินหินเทิน เป็นหินสองก้อน ตั้งอยู่นะครับ ไม่รู้ตั้งอยู่ได้ยังไงครับ <laughs> หินก้อนมหึมาเลยครับข้างบนนะ แต่ว่ามีจุดที่ เชื่อมต่อกันนิดเดียวเองครับ จุดที่เชื่อมต่อกันนิดเดียวเองครับ ดูสิ อนาคตข้างหน้าไม่รู้จะหล่นลงมาหรือเปล่า พาดูอย่างชัดๆนะครับไม่รู้ตั้งอยู่ได้ไงครับ มี หินก้อนเล็กๆค้ำอยู่นะครับ มีหินก้อนเล็กๆค้ำอยู่